สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราพามาดูผลไม้ป่า ที่อยู่ในสวนเรา บ้านเราเรียกว่า หมากส้มพ่อ ภาษากลางเขาเรียกว่าต้นข่อย ลูกมันสีเหลืองสุก กินได้นะ คนกินได้ นกก็กินได้ เยอะเลย เยอะเลยค่ะ นี่ไง ลูกสุกก็มี ลูกดิบก็มี บ้านเพื่อนๆมีไหมคะ นี่ เต็มต้นเลย แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ